ยบ่แม่นเป็นปีดิ แต่ถูกหมดสามตัว
ฝันมันบ่เกี่ยวของเรา
เออถึก
เราเป็นคนบ่ค่อยเว้าลุงน้อย เราเป็นลุง
อืม
เราเป็นลุง
ครับสวัสดีครับคุณแม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ผู้ใดฝันก็จ้ะ
ลุงเราฝัน
อยู่บ้านบ่
เพื่อนฝันแม่นบ่แม่
จ้า ฝันแม่นอยู่แต่นานๆฝันแค่นี้เดินไปบ้านเพิ่นนู่นนั่นจะไปเรื่องงานบวชงานหยังน้องนี่ล่ะ
ครับ
เพิ่นก็เลยว่า น่าซื้อเลขนะเด้อข่อยฝันเพิ่นว่า รถปิกอัพเพิ่นมันหกห้าแปดสามนะ
อืม โอ้
ว่ายางรั่วอะไรจังซี่ละ อย่าลืมเรื่องวัดนาห้าแปดสาม
โอ้เพิ่น เพิ่นโทรมาบอก
จ้า
เอาคุณคุณแม่นี่อยู่โคราชหรือเปล่าครับนี่
บ้าน เป็นคนโคราชร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
โอ
โอ้ยฟังเสียงนี่
ค่ะ
้
สำเนียงนี่รู้เลยนะแม่เนาะ
ได้มาอยู่ทางนี้เนาะ
จ้ามาอยู่ทางศรีบุญเรือง อยู่หนองบัวแล้วก็มาอยู่หนองหานอีกนี่
โอ้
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 หลายที่แล้วนี่
สองที่
โอ
อืม
จากโค้ราชเป็นสาวก็มาอยู่หนองบัวแล้วก็หนองบัวก็มาหนองหานนี่
ครับ
ได้ข่าวว่ามาอยู่นี่ได้เลขสามตัว
โอ้ได้ตั้งแต่นานๆพุ่น
เออตอนตอนนั้นบอกบอกเขาบอกใครซื้อจ้ะ
เราบ่ซื้อให้ นี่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 บอกให้ซื้อเราก็บ่เสียขนาดบอกซื้อแปดสามอีกเราก็บ่เสียนั่นแหละข่อยเลยมักแปดสามไปแม่
โอ้ โอ
อ๋อบอกแปดสาม้แล้วก็บ่เชื่อติ
เออซื้อแตะอ้วนนี่แหละเราบ่เสีย
เออ เออ
มันสมมุติมันออกที่ผ่านมาเห็นไหม
อืม
แล้วมันมาออกอีก
อืม อืม
เราเอิ้นมาซื้อเลข แล้วก็เลยบอกตาซื้อให้แน่แปดสามสามแปดเราไม่ซื้อให้เลย
อืม
ออกมาอีหลีไหม
เลขฝันบ่จ้ะ
จ้า
งวดนี้ฝันยังจ้ะ
บ่บ่ฝันหมายถึงว่า ลุงน้อยเราบอกลุงอยู่บ้านเราบอกให้ซื้อห้าแปดสาม
โอ้มีแต่ลุง ห้าแปดสาม
อันนี้บ่ฝันดอก
อืมที่มาที่มานี่คือเพิ่น
ก็เลย จ้า
เพิ่นเพิ่นเป็นไผก่อนค่ะเพิ่นเป็น
เพิ่นเป็นลุงเพิ่นเป็นลุงจ้า
เป็นลุงเพิ่นฝัน
จ้า
เพิ่นฝันว่าจังไดก่อนจ้ะ
เพิ่นฝันว่ารถปิกอัพเพิ่น ทางหลัง มันไปตำอีหยังดูถอยหลังตำอะไรแบบนี้ล่ะ แต่ว่าทะเบียนรถเพิ่นมีสี่ตัวห้าหกแปดสาม
ห้าหกแปดสาม
ห้าหกแปดสาม
อืม นั่นล่ะ
แต่ว่าเพิ่นให้เอาห้าแปดสาม
เออเพิ่นบอกแค่นี้ล่ะ
อืมให้ซื้อไว้ในเด้อ
นี่บอกเพิ่นว่าเลขสีบุญเลี้ยงเด้อวางเด้อ
อืม
โอ้เลขมาแต่สีบุญเรื่อง
อืม
อืมเพิ่นฝันอยู่พุ่น
อืมศรีบุญเรืองอยู่ศรีบุญเรืองนั่นล่ะ
แปลว่าเพิ่นฝันแม่นบ่จ้ะ
ฝันอยู่ศรีบุญเรือง
อืมเพิ่นฝันแม่นอยู่
แม่นแต่นานๆฝัน แม่น
คันฝันเที่ยนี่คือออก
ขนาดรถเพิ่นอืม
โดนโดนแล้วเล่าฝันน่ะ
โอ้ยบ่แม่นเป็นปีดิ แต่ถูกหมดสามตัว
ฝันมันบ่เกี่ยวของเรา
โอ้ถึก
เราเป็นคนบ่ค่อยเว้าลุงน้อย เราเป็นลุง
อืม
เราเป็นลุง
โดนโดนฟันเทีย
อืม
จ้า แต่แม่น
แต่คันฟันนี่เป็นออกเลยมั้ย
เป็นออกเลย
ออกสามตัวเลยบ่แม่
จ้า
ออกสามตัวเลยพี่ถ้าฝัน
ก็
ห้าแปดสาม
ก็ นี่เด้ซื้อมาเช้านี่ซื้อตะอ้วนใส่ล่ะเดี๋ยวที่ว่าตัว
แต่ แต่บ่ได้ทุกงวดเนาะแม่
อืมก็เลยย่านนั่นว่าตาซื้อตะอ้วนเลยได้นี่บ่บ่มีเงินก็ซื้อเพิ่นเพราะว่าเดี๋ยววันที่ยี่สิบเก้าก็มาอีกเนี่ยบ่ได้ซื้อหลายตัวเด้คนบ่มักเล่น
อืมไหนไหนขอดูหน่อยครับแม่
เนี่ยซื้อตะอ้วนบ้านนี่ไหม
เดี๋ยวแม่
เออหัว
เอ้า
แม่แม่เดี๋ยว
ยายแดงนะ
ครับผม
แม่นบ่ล่ะดูก่อนเนี่ยนั่นล่ะมาซื้อน้ำ
เออ
อืม
แข็งก็เลยย่านลืมลุงน้อยบอกกูซื้อไว้กันนะ
เราเดี๋ยวจะจดตามคุณแม่เนาะ
เออนั่นน่ะแต่แค่นั้นบ่ซื้อหลายเป็นคนมักเล่นหลาย
คุณแม่ซื้อตัวไหน
โอ้
ดอกนั่น
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ซื้อตัวเดียว
อืม
เออ
เลยด้วยนี่
ไปแม่ไปแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปจดก่อนเนาะ
เออ
เจ้าอันเน้นมา
อ่าจดจดไว้จดไว้
เออ
ตัวเดียวหั่นน่ะ
ตัวเดียวเลยล่ะซื้อแค่นั้นล่ะยี่
ตัวเดียวเน้นเลย
ตัวใดก็ตัวเดียว
ยี่ห้าคูณยี่ห้าติตะวันเขียนให้มาเช้านี่ไปซื้อน้ำแข็ง
แปดสามแปดสามบ่ตัวเดียวที่ซื้อแม่
ห้าแปดสาม
ห้าแปดสาม
สาม
ห้าแปดสาม
โอ้ซื้อซื้อห้าแปดสาม
ตัว จ้านั่นล่ะ
สามตัวหางเดียว
อืมซื้อแค่นั้นล่ะ
โอ้
ก็เลยย่านลืมนะเห็นกว่าจะว่างสั้นเห็นตะวันมานั่งพอดีเราไปซื้อน้ำแข็งมานะเนี่ย
อืม
โอ้ย
อ๋อ
อืม
แต่เทียมันออกของลุงซื้อไว้ก่อนนะ
เดี๋ยวมันออกพอได้มายก
ก็เลยอีแม่ว่าตัวนั้นมันไก่ก็ลุงหน่อยแท้พอดีแม่นี่ว่าสามแม่เลยมัก
เออ
เอ
เออ
อยายนี่เห็นสามแต่คอยเห็นห้า
แต่หนึ่งบ่มักดอกอืมอืม
เริ่มมักเลย
อืมนั่นแหละนะ
อืม
เอาขึ้นให้แม่แล้วบัดนี้
อืมนะ
เออเดี๋ยวขึ้นครับเดี๋ยว
แต่ว่าก็จับอยู่ในทะเบียนรถได้เนาะห้าหกแปดสาม
ก็นั่นแหละเออก็นั่นแหละซื้อแค่นั้นแหละของเรา
คือเป็นเป็นลุงเหรอครับหรือว่าเป็นใคร
เป็นลุงเก่าเลยเป็นลุง
ลุง
โอ้
ผัวตาย
โอ
ครับ
ผัวเรา
แล้วมา
้
ตาย
ผู้นี้
อืม
ก็เลยได้มาได้อันผู้นี้
จ้าเราเป็น
อืมแล้วมาได้ก็ผู้ใส่
ก็เลยมาพอทางช่อง
ลุงเราเอิ้นนั่น จ้า
เมื่อกี้เห็นว่าอยากเฮ็ดหยังก็ค่ะคันถือเลข
เอาอยากเฮ็ด
อยากเถียงอยากเฮ็ด เถียงหน้าไหม
เถียงหน้าใหม่นะแบบ
โอ้อยากทำเถียงนาใหม่
โอ
อืม
อืมให้ถูกสาม
้
นั่นแหละ
ตัวนะครับผม
อืม
ค่ะถือสามตัวเฮ็ดเถียงหน้าใหม่
ตอนแรกว่าจะไม่ซื้อไปซื้อน้ำแข็งแล้วหัวเลขนั่งอยู่แบบนี้น่ะเอากู
ครับ
อืม
ขึ้นมาเห็นแล้วกับซื้อเพิ่นเลย
โอ
เพิ่น
ออกมาหน้าซุมือเลยบ่ค่ะ
้
อยู่ทางบ้านแต่นานๆยังจะเดือนหนึ่งมาสามครั้งแล้วเดือนนี้พาตามาหาหมอมาสามครั้งแล้ว
โอ้บ้านอยู่ศรีบุญเรืองพุ่นน่ะ
จ้า
อ๋อ
แต่ว่าหน้าอยู่พี่
อืมน้าอยู่พี่
หน้าอยู่พี่ป้าดไก่อยู่ดี
ผัวอยู่พี่
ผัวอยู่
ล่ะเนาะ
ไกลไกลครับ
พี่
อืม
มุ่งเป็นร้อยโลนู่นเนาะแม่เนาะ
สีบุญเรือง
โอ้ยจนมาหาหมอหมอจนว่านี่โอ้ยฉันว่านี่พา
ร้อยกว่าโล
เลขสี
อืม
ตามาหาหมอ
บุญเรืองนะครับผม
อืม
โอ้คนก็มาแต่ศรีบุญเรืองมามาเฮ็ดหน้าซื้อกับผ้าตามาหาหมอ
เรื่อง จ้า
อืม
มาหาหมอ
จังได๋
วันที่ยี่สิบเก้าก็มาอีกเด้นี่
โอ
ยี่สิบเก้าก็มาอีก
อืม
้
วันนั้นก็มาแต่มานี่ว่าเหมือนแม่มาอยู่เอาเสื้อผ้ามาให้ตัวเล็กเอากลับขึ้นไป
บ่
เออ ว่าจะเอามาให้มันนะเห็นมันมือนั่นนะอืม
อืม
อืม
ก็เลยโอ้มันไม่อยู่แล้วมันไปหม่องอื่นแล้วฉันวัดบุญยังให้มันบอกกับตาอยู่เสื้อผ้า
อืม
แต่ว่า
หลาน
ถ้าถ้าเขาส่งมาปุ๊บส่วนมากจะเข้าสามตัวเลยเหรอครับแม่
สามขนาดเพิ่นออกรถใหม่ๆนี่เพิ่นยังได้สามตัวเลย
โดนๆ อ่า
โอ
แต่
คันเนี่ย
้
รถหมานตัวนี้
บ่อันนั้นรถแดงรถเก่ารถคันใหม่เพิ่น้ยี่ห้อหยังจ้ะ
โอ ถือจนได้ซื้อรถใหม่อีกตัวนี้
อืม
มีสู้
อืม
อื
ทะเบียนใหม่เพิ่นอีหยังก่อ
ม
เก้ายังก็ตาเก้าสองเจ็ดทิ้งยังแหม
นานๆนานๆท่านจะฝันสักทีเหรอครับแม่
นานๆฝันคนบ่ค่อยพูดพร้อม
โอ้ แต่ถ้าบอกนี่คือสามตัวเลย
อืม
เออเนี่ยแหละก็เลยซื้อไว้
โอ
เออ
เด้ความหมาย้นี่เห็นหัวเลขเด้นี่
<laughs>
ก่อนเพิ่นฝันเกี่ยวคันใหม่
เห็นลุง ตาอ้วนนั่งอยู่อ่ะเออ
อืม
ห้าแปดสามเลยเนาะแม่เนาะมักคักเลยนะครับตัวนี้
วันนี้เพิ่นฝันเกี่ยวคันเก่า
เพิ่นบอกก็เลยซื้อแต่ทะเบียนมันมีหกห้าแปดสามเพิ่นบอกห้าแปดสาม
โอ้ เพิ่นบอกแค่ห้าแปดสาม
อื
หกห้าแปดสาม
ซื้อเด้อหน้าอันนี้เราจะเอิ้นหน้านะ
ม
ครับครับ
ค่ะ
จะเอิ้นเราลุง
หกห้าแปดสาม
นั่นแหละ ที่ตัว
หกห้าแปดสาม
รถเก่ารถอีแดงเขาเอิ้นอีเก่าอีเถาน้อยสีแดงคันเก่าแต่เรามีคันใหม่แล้ว
เข้ากับส่ง
ก่อนนี่เพิ่นฝันแต่ก่อืนเพิ่นฝัน
อ ม
อืม
เกี่ยวคันใหม่มันก็ออกคันใหม่
สามตัวเลยใหม่อืม
อืมฟันเกี่ยวขั้นเก่ามันก็ออกขั้นเก่า
บัดนี้เพิ่นฝันเกี่ยวคันเก่าบัด
ทะเบียนเราตัวใดดู อืม เราถูกเราเป็นไม่ค่อยปากค่อยเว้าดอกเราเป็นลุงแต่
ทำไมไม่กลับหัวเก้าแปดสาม
เมื่อนั้นไป คุยเรื่องอันนั้นอันนี้กันก็เลยว่าเออ
อืม
พอดีแม่ว่าห้าหนึ่งแปดมันคือตรงกับลุงน้อยที่ห้าแปดสามแล้วว่าจะไม่บอกว่าจะไม่เว้าเด้นี่ซื้อมาเช้านี้
เออเลยอดบอกบ่ได้เนาะ อืม ว่าจะไม่เว้า
ว่าจะไม่เว้าเลยล่ะโอ้ก็เลยเห็นมักๆคือกันอืม
<chuckles> อดบ่ได้ <chuckles> มันคือตรงกันแท้ว่าแต่
เออ ตอนแรกว่าจะไปพูดเห็นแม่นี่ว่ามีเลขสามอีกเลยมักอยู่
อืม โอ
<laughs> บ่มักเลขหนึ่งบ่มัก
๊ยเลย
มามาเลข
กันนะ
อันนี้หลุด
หนึ่ง
เออ
มาเลยว่าจะอักซื้อผู้เดียวว่าซั่น
เออ ว่าจะอักเลยล่ะ
เออ อักบ่ได้แล้วบัดนี้รู้ยินทั่วโลก
อืมบ่บ่ให้ตารู้ซ้ำเด้เดี๋ยวตาเดี๋ยววันที่ยี่สิบเก้าก็มาอีกดอกบ่ได้เซ็นเพิ่น
อยากซื้อไปเดียว
เออ
ดอกใจสดบ่ได้เซ็น
เออ
บ่ซื้อเลขบ่ว่าซั่นว่ามักมักไกลเพิ่นวางที่ไปซื้อน้ำแข็งเอ้าซื้อก็ได้ตา ตาเก็บเงินไว้เลยเด้อ
อืม
อันก็เลยเว้าหยอกเราหมื่นนึงเท่าใดแล้วว่ายี่สิบห้าบาท
อืม
ก็เลยซื้อยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้า
อืม
ทะเบียนเต็มอะไรนะครับแม่
หกห้าแปดสาม
หกห้าแปดสาม
เอางวดนี้ได้ตัวเด็ดตัวดีสิ
เพิ่นบอก อืม
หกห้าแปดสามนะครับผม
เด็ด ห้อยบัดรุ่นสิได้โทรนำตัวนี้เนาะ
แต่ว่าเพิ่นเคยถูกไหม อืม
เคยถูกเนาะ
โทรไม่ยากดอกนี่เบอร์โทรนำแม่นี่แม่ เราเคยถูก
อืม
ถ้าฟันนี่ก็ออกสามตัวเลยอยู่ดิ
โชคดี
อืม
โชคดีมาพ้อ
รถคันใหม่เพิ่นก็ออก
อืม
ซื้อมาเช้านี้นี่
ว้าย
มันจะไม่ซื้อเห็นตะอ้วนนั่งอยู่ไหม
ตรงกัน
อืม
อืมเอ้าหัวเลขคือมานั่งอยู่นี่
คนสิได้มันก็บ่ยาก ซื้อซะเนาะติ
เออ ซื้อน้ำแข็งเอ้าซื้อน้ำแข็งซื้ออันนี้น้ำตาว่าตีเราเลยหัวนะได้ตัวดีตีจ่ายเตรียมเด้อว่าหยอกเรานะอย่าว่าครึ่งเด้อฉันว่าอย่าว่าครึ่ง
อ่ะเดี๋ยวให้เบิ่ง
อืม
นี่แหละซื้อแค่นั้นแหละ คัน
อืมห้าแปดสาม
คันคันถูก
ก็เป็นแนวทางของคุณแม่นะครับเนาะ ครับให้ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้นะครับผมคือฝันเป็นออกเลยนะครับ
คุณแม่
ออกนี่ออกสามตัวชื่อชื่ออะไรนะ
แม่ต้อย
แม่ต้อยนะครับผมคุณแม่ศรีบุญเรืองนะครับ เป็นตัวเลขจากศรีบุญเรืองนะครับ ส่งมาให้นะครับเนาะถ้าบอกนี่ออกสามตัวเลยนะครับ เอายังไงให้ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้นะครับผม ห้าแปดสามนะครับห้าแปดสามนะครับของคุณแม่เนาะ ครับทะเบียนเต็มๆก็คือหกห้าแปดสามนะครับ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผม ทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แคปหน้าจอไว้นะครับ